เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะ โดยที่เรานะคะก็เอาหน่อที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะ เอามาชำนะคะ โดยที่เนี่ยเราเพิ่งซื้อมาจากออนไลน์วันนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งดูสิเห็นปะมันยังไม่มีรากเลยนะคะ
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง ddtgarden แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆ ไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ inbox เข้ามาถามค่ะว่า เมื่อเพื่อนๆนะคะ แงะหน่อน้องยิมโนออกมาจากต้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ มีวิธีการนะคะนำมาชำหน่อยังไงล่อรากยังไงนะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่ซื้อหน่อเด็ดสดมาจากออนไลน์ แต่ว่าไม่มีราก วันนี้ค่ะ DDT ก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ ในการล่อรากหน่อของน้องยิมโนค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีการยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยที่อุปกรณ์นะคะที่เราจะมาใช้ในการชำหน่อกันเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โดยเรานะคะก็จะเตรียมกระถางไว้ค่ะ1ใบเนาะแล้วก็รองก้นนะคะด้วยหินภูเขาไฟค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่พีทมอสลงไปค่ะ ที่เราใช้พีทมอสนะคะ คือด้วยความที่เรานะคะจะชำหน่อแบบระบบปิดเนาะ แล้วพีทมอสนะคะก็จะมีความแบบว่าสะอาดกว่าดินทั่วๆไปนะคะ ในเรื่องของการขึ้นราหรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็จะพอที่จะช่วยได้มากเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยเลือกที่จะใช้พีทมอสในการชำหน่อแบบระบบปิดครั้งนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ใส่ออสโมโคสเนาะ แล้วก็สตาร์เกิลจีนะคะ แล้วก็กลบด้วยพีทมอสอีกทีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆอยากจะใส่ยากันราเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้ เพราะว่าระบบปิดเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นรานะคะ เพราะว่ามันจะชื้นนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะ แต่ว่าอันนี้นะคะ DDT จะไม่ได้ใส่เพราะว่า DDT ขี้เกียจค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆขยันนะคะ เราแนะนำเลยนะว่าเพื่อนๆก็ ใส่ไว้ดีกว่าค่ะ โดยที่นำแคปเทนนะคะ ไปผสมกับน้ำเนาะ แล้วก็นำพอตนี้นะคะ ไปแช่ในแคปเทนให้ชุ่มเลยค่ะ เพื่อที่เขานะคะจะได้ช่วยเพื่อนๆป้องกันเชื้อราได้นั่นเองค่ะ แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือขั้นตอนของการปักชำหน่อนั่นเองค่ะ
ที่เรานะคะก็เอาหน่อที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะ เอามาชำนะคะ โดยที่เนี่ยเราเพิ่งซื้อมาจากออนไลน์วันนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งดูสิเห็นปะมันยังไม่มีรากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อของน้อง Daydream เนาะ Daydream เนี่ย ยังไม่มีรากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาลองชำแบบระบบปิดกันดู เพื่อเป็นการล่อรากเขา เราก็วางลงไปเลยแบบง่ายสุดๆเลยนะเนี่ย ก็วางลงไปเลยบนพีทมอสเนี่ย วางแน่นๆได้เลยนะ มันจะได้ไม่เปลืองที่นะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายกระถางใหม่อยู่ดี นี่นะ อันนี้นะคะ เป็นหน่อของต้นพิงเพอร์นะคะ ยังไม่มีรากเหมือนกันนะคะ เป็นหน่อเด็ดสด เนี่ยเห็นปะ ไม่เห็นค่ะ นี่นะคะ หน่อเด็ดสดยังไม่มีรากเหมือนกันนะ แล้วก็วางลงไปได้เลยค่ะ วางให้ชิดๆกันเลยนะ เนี่ยชิดประมาณนี้ได้ ประหยัดที่ดี โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> หำตำ พอวางเสร็จแล้วนะคะ มันเหลือที่นิดนึงนะ ตรงนี้เราก็จะเอาหน่อนะคะ อันอื่นๆที่เราจะล่อรากเนี่ย เอามาวางด้วย เพื่อให้มันเต็มพอร์ต ก็วางลงไปเลย ง่ายป่ะ ง่ายเนาะ เนี่ยเพื่อนๆก็วางลงไปเลยนะคะ ให้มันเต็มๆเสร็จแล้วนะ นี่ ให้มันเต็มๆแน่นๆเลยนะคะ อย่างนี้เห็นปะดูเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของพอร์ตอื่นๆนะคะ ที่เราได้ทำการแบบ ชำไว้ดู ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วการทำให้มันเป็นระบบปิดนะคะ ก็คือใส่ถุงแล้วก็รัดหนังยาง นี่ ถุงใส่น้ำ แล้วก็ใส่พอร์ตที่เรากำลังจะทำการล่อรากเข้าไป แล้วก็รัดหนังยาง แค่นี้เองเป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ แล้วก็รัดหนังยาง แล้วก็ ผูกปากให้แน่น นะคะ นี่แบบนี้เลย ก็มาวางที่ที่แบบในโรงเรือนที่มีสแลนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ วางแล้วก็ ให้ทำใจลืมไปเลยว่าเคยวางนะ อย่าไปยุ่งกับมันมากนะคะ เนี่ย ปัดก่อน วางแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะทำเป็นลืมไปเลยนะคะ ว่าเคยวางเขาไว้นะคะ เพราะว่ายิ่งเราไปยุ่งกับเขามากนะคะ มันก็จะยิ่ง ทำให้เขาเกร็งนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ออกรากได้เนาะเพราะฉะนั้นคือ วางทิ้งไว้เลยประมาณเดือนถึง2เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน ก็คืออาจจะดูแค่ภายนอกว่าเขาขึ้นราไหมนะคะ เพราะว่าการเพาะระบบปิดเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเป็นเชื้อราเนาะ ก็ดูแค่ว่าเขาขึ้นราไหม แล้วก็ มีแมลงมีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยค่ะ2เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ผลกันต่อไปค่ะว่าวันอันนี้นะคะที่เราล่อรากกันเนี่ยค่ะ เขาจะมาไหมนะคะ
เดี๋ยวเราจะคอยนะคะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะเพื่อนๆ ยังไงเนี่ยรอติดตามผลกันในครั้งต่อไปนะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ddttree ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย